สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
เย้ NuNew NuNew NuNew
เออ
กับซิงเกิลญี่ปุ่น
ซิงเกิลแรก
ซิงเกิลแรกเดบิวต์
เดบิวต์ซิงเกิลเลยทุกคน
นั่นน่ะสิ
ไปไกลไปเดบิวต์ถึงญี่ปุ่น
เก่งมากนะ
ปัง
คนจริงตอนนี้คือแบบรู้ว่าน้องมีความสามารถ แต่เราเองก็ยังไม่เคยได้ฟังเพลงญี่ปุ่นเต็มๆจากน้อง
ถูกต้อง
น้องเคยร้องอยู่หลายภาษามากทุกคนแต่แบบ
จริง
เต็มๆที่เป็นแบบญี่ปุ่นเลยอ่ะก็ยังไม่เคยเนาะก็ตื่นเต้นมากทุกคน เดี๋ยวมารอให้กำลังใจเจ้า NuNew กันนะคะว่าซิงเกิลแรกนั้นจะสดใสแค่ไหน
First Date at Shibuya
อ่านชื่อวงในภาษาอังกฤษเอาทุกคนเพราะอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก
รู้สึกว่าต้องน่ารัก feel good ความหมายดีๆข้างรัก crazy love
เออ
ต้องไป
ดูกันดีกว่าแต่ว่าก่อนที่จะไปอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน Playlist
Playlist Exclusive for Member จ้า
ฝากกดปุ่ม Super Thanks ให้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ฝากด้วยจ้าพร้อมไหมล่ะ
ไปเลยโอ้ดูไว้ดีนะ
โอ้ยจิ้มริม
น่ารักสีผมนี้แบบน่ารัก
โอ้
จะไป first date จริงๆอะ
จริง
เตรียมตัวเตรียมตัว
แต่งตัว
ไปเร็วสู้ๆอุ้ยทาปากได้แบบวาววับมาก
ฉ่
โอ้ยเพลงเพราะจังเลยครับ
น่ารักมากเพลงความหมายดีจัง
ำ Let's come again โอ้ยน่ารัก
เหมือนแงวมาก
โอ้ย
ชิบูย่าสุด
Love me ことより伝わるからもたれかかった It's true
โอ้ยน่ารัก
夏ごと包み込んでくれた You
โอ้ขาย photobook ปะเนี่ย
น่ารักจัง
タワレコにも行こう
อยากบีบแจม
大人になれない可愛いものも好き困っちゃうね Yes, you are next to me. Yes, you are next to me. 渋谷で enjoy 初めてのデートさ Yes, you are next to me. Yes,
ติดหูมาก
next to me 忘れないありがとう Let's come again.
น่ารักมาก
Yes, you are next to me. Yes, you are next to me. 渋谷のバーで初めてのデートさ Yes,
เออ
อุ้ยน่ารักมาก
you are next to me 開いた光る街 Let's come
เขินแทนพี่สาวมาก
อืม เออน่ารัก
น่ารัก
น่ารักมากน่ารักมาก
จบไปแล้ว
เพลินมาก
Next to me.
โอ้เสียงดีมาก
จริง
NuNew เก่งมา
เนาะ
ก
สายญี่ปุ่นเข้าปากมาก
จริงรู้เลยว่าฝึกมาเยอะมากๆทุกคน
คือ
แล้ววายเพลงมันสดใส
เพลงน่ารัก
อย่างที่คิดไว้เลยอ่ะ
เพลงน่ารักมาก
เพลงต้องแบบ feel good แน่ๆอืม
เนอะ รู้สึกว่ามันดูแบบสว่างไสวเหมาะกับแสง
วายแบบญี่ปุ่น
อะไรอย่างเงี้ย
มากการเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งแบบNuNew เป็นคนที่เสียงมีเอกลักษณ์แหละ พอร้องภาษาอะไรก็ตามเรารู้สึกว่ามันยังมีความเป็นเสียงNuNew อยู่ในนั้นน่ะ
เนาะ
เออเรารู้สึกเสียงน้องมันเข้ากับภาษาอะไรก็ได้ที่น้องเคยร้องมา เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยน้องเก่งนะ
เป็นคนแบบมองปากน้องเพลินมาก
จริง
ทุกคน
มีการแบบออกเสียงภาษาอะไรก็ตามเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูน่าฟัง
จริง
มันดูเข้าปาก
ซึ่งรู้ว่ามันไม่ง่ายอ่ะ
จริง
มันต้องผ่านการฝึกจน
เนาะสำเนียงต่าง
ใช่จนได้ขนาดนี้ทุกคนเห็นความพยายามมาก
เธอน่ารัก
แล้ว story น่ารักมากคือเอาจริง NuNew เป็นคนน่ารักใช่ไหมแต่จริงนะ พี่สาวใจละลายทุกคน
จริง
คือมันมีความเขินมากเพราะด้วยแบบ การ
การอ้อนออดอ้อนของเขา
แล้วแบบ
เล่นหน้าเล่นตา
ทุกคนเวลาที่เขาถ่ายกล้องแล้วมันเหมือนคุยกับเราอะคือมึงมันแบบเขินเหมือนจะลูบหัวเรามึงเอาจริงปะพอสอญี่ปุ่นก็คือ
จริง เหมือนแบบ
ไหลอะมึง
เหมือนเขาเท้าคางเพื่อคุยกับเราในการแบบหันมา
เหลวเป๋
อะไรแบบนี้
ใช่คือเราเป็นความน่ารักแต่ว่าน้องมีความแบบว่า ได้ทั้งหมดอะมันแบบดูแบบ
เท่ด้วยนะ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่จะสามารถตกหลุมรักคนคนนี้ได้คิดออกปะ
จริง
ไม่ว่าจะยังไงคือ พี่ผู้หญิงมาดูก็อาจจะวุยแบบจุ้มอะไรอย่างเงี้ย บางคนมาดูก็อาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
เขาเท่จังเลย
ว่ะ คือแบบคิดออกว่า เรารู้สึกว่าน้องเออน้องเป็นแบบว่า
First date
มีหลาย character มาก คือตอนที่อยู่ในบาร์นี่รู้สึกว่าน้องเท่มาก
เนอะ
ด้วยกลุ่มต่างๆทั้งหมดอะ
Vibe
ด้วย costume
แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตตัวนั้นอะดูแบบเชียNuNew
อะไรอย่างเงี้ย
แม่งน่ารักกว่าแบบ
เหลวพอสอเหลว
หล่อด้วยอะไรด้วยคิดออกไหมแล้วพอมาเป็นชุดลายตะข่ายเอา
ชุดเอาดอคือแบบว่าน่ารักมาก
คิ้วจุ้ม
แล้วเพลงแบบมันเป็นท่อนจำติดหู
เนาะทำนองติดหูมาก
แบบ Yes you are next to me อะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าแบบเออมันอาจจะเป็นท่อนที่เราเป็นภาษาอังกฤษเราเลยจำง่าย แล้วมันก็มีดนตรีมีทำนองอะไรที่มันแบบรู้สึกว่า
เนาะดนตรีเพราะมากเลย
มันติด
ทำเพลงดีจัง
อืมเพอมากเพอมากทุกคน
ฟังดูแล้ว
ดีใจ
นะจริง
เพลินมาก
ดีใจกับน้อง
พี่เก่งเนาะ
อืม
คือหมายถึงแบบว่าสามารถที่จะทำให้เด็กตัวเองแบบรู้ว่าเขามี potential แล้วก็ผลักดันเขาไปถึงตรงนั้นได้ คือมันไม่ง่ายทุกคน แล้วด้วยความที่แบบNuNew มี potential ที่สูงมากๆแล้ว มันต้องเกิดการผลักดันด้วยไง
ใช่
ถึงจะไปถึงที่เราปะอยู่ดีๆคนเราอยู่ดีๆจะมาแบบเดบิวต์ญี่ปุ่นนะมึงมัน
เป็นตลาดที่ยาก
ศิลปินบางคนอะทั้งชีวิตยังไม่ได้ไปทุกคน คือไม่ง่ายนะเว้ยอันนี้ก้าวพูดเลย เราติ่งเกาหลีมาเวลาศิลปินเกาหลีจะไปเดย์ญี่ปุ่นอะยังลุ้นเลยนะเป็นตลาดอย่างที่พี่เต้ยว่ามันไม่ง่าย
เนอะ
มันตลาดมาก
นะ เพราะว่าตลาดบ้านเขาจะมีความนิดนึงในการเลือกเสพงานบางอย่าง มี styling ที่ชัดเจน มีแนวทางบางอย่างที่เขาเสพแล้วก็กลุ่มคนค่อนข้างแบบเฉพาะกลุ่ม
มันจะมีความแบบเป็นชาตินิยมหน่อย
คือสไตล์เพลงที่จะเซิร์ฟได้มีไม่กี่แนว ซึ่งยากทุกคนเราต้องทำการบ้านเยอะแล้วเรารู้สึกชื่นชมมากจริงๆ อันนี้คือชื่นชมทีมงานทั้งหมดทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยที่สามารถผลักดันให้สิ่งนี้มันเกิดอะ
เนาะ
แล้วรู้สึกว่าจะโดนตกได้ไม่ยาก อย่างที่บอกไปว่าNuNew เป็นคนมีหลากหลาย character
เขามีเสน่ห์
เออมีความแบบ
ทำอะไรก็ดูดี ตกหลุมรัก
ฉันรู้สึกว่าแบบหลาย
ง่ยมาก
ๆ ได้หมดจริง ๆ คือเป็นเด็กที่ไม่ว่าใครจะเข้ามารู้จักจาก character แบบไหนอาจจะเท่ๆ น่ารัก หรือแบบยังไงอ่ะ ก็จะสามารถตกหลุมรักได้ เพราะว่าเขามีความแบบ
ถูก
มีไว้ของความที่มีหลากหลายอารมณ์อยู่ในคนเดียวอ่ะฉันรู้สึกว่าเสพแล้วมันไม่น่าเบื่อ
อืม
เออที่จะบอกก็คือแบบวันนี้แบบดูNuNew อัพ IG บางทีก็แบบโหเท่ว่ะ
เนาะ
อีกวันหนึ่งจุ้
น่ารัก
หนวดแงวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันสนุกขนาดแค่เราแบบตามน้องเรายังรู้สึกว่าเออเป็นเด็กที่สามารถ keep ได้หมด
อืม
ทุก character อย่างเช่นสมมติว่าอายกตัวอย่างง่ายๆ เวลาน้องไปร่วมงานกับนักแสดงผู้หญิงหรือศิลปินผู้หญิงที่เขามา collab ด้วยกันหรืออะไร มึงยังรู้สึกว่ากูเขินอะ
เขิน
คือคิดออกปะอะอย่างน้องแอลลี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เรายังรู้สึกว่าแบบมึงคือแบบ
เขาน่ารักนะ
เขาน่ารักเขาอยู่กับใครก็คือมันแบบส่งเสริมมันน่ารัก
เขา เขามีเคมีสาธารณะอยู่
จริง
ใช่
คือ sex appeal สูงมากมีความเป็นแบบว่า
จริง
เออ
มีเสน่ห์แหละ
เด็กที่มีเสน่ห์อะ
ใช่คือทำอะไรก็แบบน่าจับตามองอะไรอย่างเงี้ยเออบวกกับแบบ
อันนี้น่ารักมากเลย
เสียงหรือเวลา on stage อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโหเก่ง เพราะนี่คือแบบได้มีโอกาสได้ดูน้องแบบ on stage แบบอยู่หลายครั้งอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเออเป็นเด็กที่เก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีความแบบพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ แล้วก็ดีใจที่ได้เห็นน้องแบบเติบโตไปในหลาย ๆ เส้นทาง
จริง คือตอนคอนใหญ่นี่รู้สึกว่าแบบเราเพลิดเพลินมากเธอมัน
ปริ่มมาก
joy มากแล้วรู้สึกว่าโห
หลากหลายอารมณ์มาก
ใช่ คืออย่างที่บอกเราอะเคยฟังน้องร้องญี่ปุ่นไปแล้ว ก็ในคอนคือน้องร้องไปประมาณ 5 ภาษาได้ทุกคน
อืม
คือมันแบบว่าเต็มตื้น
เพลินมาก
จริง แต่เรายังไม่เคยได้ฟังที่มันเป็นเขาจริง ๆ อย่างเงี้ย
เป็นเพลงของเขา
เอออันนี้รู้เลยว่าแบบวาง roadmap มาแล้วแบบพี่ออฟเองกับค่ายก็คงแบบตั้งใจแล้วแหละว่าแบบจะทำสิ่งนี้ทุกคนซึ่งเราโหดีใจด้วย
ใช่
เนาะ
ขอให้ปังขอให้แบบเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีกNuNewเองก็คือแบบสร้างปรากฏการณ์หลายอย่างมากๆแล้วอะ
ความสามารถ
เนาะเป็นกำลังใจให้มากคิดถึงงานแสดงด้วยปีหน้าเดี๋ยวเจอกัน
ใช่ ครับ เออ
รอดูอยู่รอดูอยู่
ค่าไฟคิดเท่าไหร่แล้วนะ
ก็รอ
อยากจะดูจะแย่
จริงก็สู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆผลงานแหละ แล้วก็จะรอติดตามนะจ๊ะ
ฝากNuNewด้วยไปปั่นวิวไป stream กันได้ทุกช่องทางนะคะ
จริงครับผม
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย